สวัสดีครับชาว YouTube และชุมชนคนรักงานต้นไม้และงานบอนไซทุกท่านเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาท่านดูขั้นตอนงานสร้างบอนไซมะพร้าวต้นใหญ่ครับ ซึ่งก็หกเดือนผ่านไปครับ ตอนแรกมีอยู่สองต้น ตอนนี้คือเหลือต้นเดียวครับ ตรงแรกที่ตายเนื่องจากเรา กรีดกาบก็ต่ำไปทำให้เขาเน่า ก็หกเดือนคือได้ประมาณนี้ครับยอด ครับเรามาดูใกล้ครับ กระถางจะเป็นครกไม้เก่าโบราณนะครับ เป็นไม้สัก ตอนนี้ก็แตกลายงาสวยงามมากครับ อายุก็นับร้อยปีครับ คือเป็นไม้ค่อนข้างหายากครับ เป็นครกรุ่นโบราณ เดี๋ยวมาดูลำต้นครับ นี่คือหกเดือนผ่านไปครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ใบออกมาก็ แคะแกนสวยงามครับ ซึ่งวันนี้เองผมก็จะทำการกรีด กรีดบริเวณนี้ครับ กรีดย้ายออก แล้วก็ตัดกาบบางส่วนครับ แล้วออกมา เขาจะได้โค้งงอสวยงามครับ ซึ่งมะพร้าวต้นใหญ่ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรครับ แต่ออกมาคือใบก็สวยงามมากเลยครับ เป็นใบแคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการกรีดกาบได้เลยครับ ครับโดยนี้เองผมก็จะกรีดกาบบริเวณ ด้านล่างครับด้านนี้ด้านล่างจากต่อมานิดเดียวครับไม่กรีดเยอะเพราะกรีดเยอะ คือเสี่ยงต่อการเน่าครับ เพราะเป็นต้นที่เก่าแก่มากครับ ครับเดี๋ยวมาดูใกล้ครับว่าประมาณไหนครับ การกรีดยอดกรีดกาบครับ ครับก็คือผมจะไม่กรีดต่ำมากครับ เพราะเสี่ยงต่อการที่ว่ายอดเขาเน่าได้ครับ ซึ่งเป็นต้นใหญ่คือค่อนข้างหายากครับ ซึ่งบริเวณใหญ่ฝั่งนี้ผมกรีดประมาณนี้ครับ ไม่กล้าลงเยอะเดี๋ยวยอดฝั่งนี้คือก็อ่อนอยู่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็หุ้มไว้ก่อนครับ เพราะด้านในยังอ่อนอยู่ ถ้าเกิดเราออกหมดเดี๋ยวโดนแดดอาจจะเกิดการเน่าหรือโดนฝนครับ เขาจะเน่าได้ครับ ครับสำหรับคลิปงานสร้างบอนไซมะพร้าวบนกระถางครกไม้โบราณนะครับ จะมีขั้นตอนการกรีด ใยบริเวณด้านบนและกรีดกาบ สำหรับนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอฝากท่านที่สนใจก็ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ